เลย อร่อยไหมเคยเคยเคยนั่นแหละเดี๋ยวพี่จะพี่ถ้าเกิดได้ร้อย love เมื่อไหร่นะ พี่จะนี้ให้ดู พี่จะกระโดด เรื่องที่ตรงกลางนั้นให้ดู เอ้ยพี่เล่นเป็นแฟรี่เขาเล่นบอล แฟรี่บอกว่าอร่อยไหมคะอร่อยสิแฟรี่ น้องเทบอกว่าเคยเคย นั่นแหละทุกคนต้องเคยอันนี้คืออันนี้คืองาดำ จบก่อน กดแล้วค่ะแฟรี่บอก <laughs> มามามา อันนี้ก็เป็น เม็ดทานตะวัน งาดำ น้องเทบอกว่า ใครใคร อืม วันนี้เรากินเราเราไม่กินส้มตำแล้วนะ เพราะเรากินมาตอนกลางวันแล้ว กินเช้ากินเย็นเดี๋ยวมันจะปวดท้อง กินขนมปัง จิ้มเลย นี่ จิ้ม จิ้มเลย อันนี้ก็จะเป็นอะไรนะ งาดำ งาดำ น้องเทบอกอู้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 ให้ ช่วยเหรียญทองให้ดอกไม้ กดเลิฟหนึ่ง อืม อร่อย จะไม่ขึ้นนานเนาะขึ้นครึ่งชั่วโมงค่ะ ค้าขายพี่ๆเพื่อนๆส่งงานโอ้ย ดวงตาสว่าง กด love กด love ค่ะ love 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 นะคะ อันนี้คืองา งาดำงาดำ ดวงตาสว่างร้อยหกสิบสามดวงตา love ค่ะ love ข้างบนนะคะมันจะเป็นจุดไข่ปลาสามจุดนะคะ ผมจอจอจอไม่ต้องไม่ขอบคุณนะคะน้องเหนือน้องคนเหนือบอกดวงตาสว่างกด love ให้พี่หน่อย กด love ค่ะกด love มาให้บอกว่าให้น้องให้น้อง อืม เราจะไม่กินไอ้นี่วันนี้ เพราะว่าส้มตำก็กินมื้อกลางวันแล้วแล้วจะปวด ท้อง เพราะว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกินข้าว ไม่ค่อยชอบกินข้าวเลย เขากินพวกเส้นพวกอะไรอย่างเงี้ยไปอย่างเงี้ย เสียงกระซิบจากใจสวัสดีค่ะคุณรัชญาสวัสดีนะคะ พี่ครับผมกิจกรรมอะไรกิจกรรมอะไรครับกิจกรรมกินข้าวเลยแล้ว <laughs> ไว้ทักทายพี่ๆเพื่อนๆนี่แหละค่ะมามามา พี่ครับผมกิจกรรมอะไรครับ ทักทายพี่ๆเพื่อนๆสร้างสัมพันธไมตรี เอาเป็นยูทูบเบอร์เนาะยูทูบเบอร์แล้วก็ ทักทายพี่ๆเพื่อนๆแล้วก็ยืนยันตัวตน สร้างสัมพันธไมตรี คุณเสียงกระซิบจากใจบอกว่า ใครอยากได้โอ๊ยปัจแจเลื่อนให้ไม่ได้แล้วเด้อปัจแจเพราะว่าไอ้ตัวตัวบ้านหลักนี้เขาไม่ยอมเลื่อนเลยนะ เขาไม่ยอมเลื่อนใส่เครื่องร้อน พี่ไม่ได้ขึ้นนานเด้อ ขอบคุณนะคะคุณเสียงกระซิบจากใจ ขึ้นครึ่งชั่วโมงพอ เหมือนเราส่งงานแบบทาง YouTube อ่ะ อืม เพลินเพลิน ไม่ได้กินข้าว กินขนมปัง อันนี้ก็จะเป็นผลไม้ พับพับ นี่เอาเอาขนมปังเอาเจเอาเนี้ยมาทา เอาอะไรนะเดี๋ยวจะให้ดู แป๊บแป๊บแป๊บ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ทาอะไรนะโอ้ย อันนี้ก็จะเป็น ทุเรียนนะคะทุเรียน ทุเรียนกวน งาดำ อืมอืม อืม น้องเฮ้ยบอกว่า งาดำข้าพเจ้าหก น้องเทบอกอู้อู้เฮงเหนือบอกว่ากรุณากด love ให้หน่อยนะครับใช่กรุณากด love